กรีดยางครับมื้อนี้ ลุยต่อลุยต่อ ลุยต่อยาวๆ เสียนเสียน ได้แปดมีดแล้ว
เขาไปเบิ่งบ่
สิพาไปเมืองบอน พอกรีดพาไปเชียร์บอลไทยทัน ไม่ใช่ว่าทัน
เตะจักโมง
เตะทุ่มครึ่งสองทุ่มอีกแล้วนะแต่เขารายการทุ่มทุ่มครึ่ง เชียร์บอลไทยมื้อนี้ เก็บขายปีใหม่พอดี มีนี่มีดแปดได้เนาะลุงเสือแม่นบ่
น่าสิแม่แม่
บ่น่าละแม่นละ มีดแปดแล้ว สิบ่ได้บ่ สามร้อยกว่าโล สามร้อยห้าสิบโล ข่อยว่าสูสีอยู่เด้
น่าสิฮอดจะได้สองโล
ตัวนี้ก็
อืมสองโลเลยนี่
สองโลเนาะมีหอดอยู่ก้อนหนึ่ง ก้อนละ ต้นละสองโลสองโล ได้อยู่ เกือบอ๋อสามร้อยห้าสิบละตีไว้เลยสามร้อยห้าสิบโล คำนี้คำนี้ น้ำยางก็ไหลดีอยู่น้ำยาง อันไหนถ้ายาเล่งคือเขานี่โอ้ยคักแล้ว เอาคู่ใส่อีดินแล้ว ต้นยางมีต้นใหญ่ๆเนาะ มีรุ่น สำคน นี่ นี่ก็สิได้อยู่เกือบสองโลพู้นเด้อ ก่อนบ่งามดอก อาศัยอาศัยน้ำหนักกับราคา <laughs> อาศัยน้ำหนักกับราคาก็พอ ต้นน้อยก็มีต้นน้อยก็เต็มถ้วยแล้ว เนียนกริบ เนียนคือกัน ว่าสิใส่ฟอร์มิกคือเพิ่นก็ คือสิแพงโพด ต่อซับก็ใส่ดีเด้เขาว่า สองแกลลอนละสามสามร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
พ่อกดฟอร์มิกบ่
บ่น้ำกรดต่อซับ ของฟอร์มิกก็บ่แม่นสามร้อยพุ่นบ่
ไปนี่ละแพ็คแพ็คละร้อยนี่ละ
ใส่แพ็คละร้อยก็พอละเท่า
แพ็คละร้อย
เอ้ ย บ่เนียนก็สร้างมัน บ่เนียนอาศัยน้ำหนักเอา พูด คันได้ใส่ยาเร่งนี่ได้ใส่คู่อีหลีนั่นแหล้ว มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย